ลอยออกมาปะนี่เลยเหรอ
ก็มันออกมาข้างนอกเนี่ยเฮ้ย
หน้าปะ
เจ๋งว่ะ
อยู่นี่
<laughs>
ExtremeIT ตอน ป้ายยากันเถอะ
วันนี้ผมมีของเล่นอีกชิ้นหนึ่งครับเป็นโน๊ตบุ๊กที่ภาพทะลุจอได้นะครับแต่ว่าถ้าผมรีวิวปกติเนี่ยผมเชื่อได้ว่าเพื่อนๆเนี่ยดูไม่ออกนะครับว่าภาพมันทะลุยังไงวันนี้เดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนบ้านหลายๆคนนะครับลอง test ดูว่าภาพมันทะลุได้แค่ไหนเดี๋ยวไปลองกันนะครับมาไป มาเดี๋ยวผมจะให้เขาลองดูนะครับว่ามันมีอะไรเด่นๆซึ่งผมยังไม่บอกคนดูว่ามันคืออะไร เคยดูหนัง 3D ป่ะ
เฮ้ยพี่
ต้องใส่แว่นป่ะ
ใส่แว่น เฮ้ย มัน เหมือนออกมาเลยนะ
จริงเหรอ
จริง
อะไรออกมา
ไอตัวเนี้ย
นะผมอยากรู้ว่าหัวมันอยู่ตรงไหนไหนเอาลองเอาเหมือนมือจับหน่อยว่ามันลอยอยู่ประมาณไหน ลอยอยู่นี่เลยเหรอ
เออ
นี่นิ้วห่างจอเป็นเซนเลยนะเคยโดนแบบตัวละครในเกมเตะหน้าป่ะ
เฮ้ย เจ๋งว่ะ
ไหนลองจับเท้ามันหน่อย นี่อยากให้ดูข้างๆเหมือนคนเสพยาครับ
เฮ้ย
คือเรามองแล้วเห็นเป็นยังไง
ก็มันออกมาข้างนอกเนี่ย
จริงเหรอไอ้นี่ไม่ใส่แว่นนะ
เออ ใช่เจ๋งว่ะ มีอย่างงี้ด้วยเหรอวะพี่
ใช่ นี่เราสามารถเหมือนหมุน
เออหมุนไอ้นี่มันด้วยเอา
นี่ครับถ้าเราดูดีๆมือเขาจะไม่ได้โดนจอเลยนะจออยู่ตรงนี้นะ
เหลือเชื่อว่ะ แว่นก็ไม่ได้ใส่
อันนี้มันเป็นโปรแกรม Space Lab มาพร้อมกับพวกจอแบบ 3D เลยนะครับโน้ตบุ๊กเจ๋งๆไหนบอก feeling ให้เพื่อนๆทางบ้านดูหน่อยคือเทปเนี้ยถ้าสมมุติผมมานั่งรีวิวเองอะ ลองคิดถึงเป็นคนดู คิดว่าแม่งจะโม้ปะ แต่อันนี้รู้สึกไงพอได้เห็นจริง
เหลือเชื่อพี่ แม่งไอ้ออกมาเฉยเลยเนี่ย
บอกแล้วยุคนี้ครับเล่นเกมธรรมดาไม่ได้มันต้องล้ำๆอย่างนี้
เยี่ยมว่ะ
โอเคอันนี้คนที่หนึ่งเดี๋ยวเราไปให้คนอื่นลองกันต่อครับมาขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวผมให้คนหนึ่งเขาลองเล่นดูนะครับนั่งเก้าอี้นี้เลย ปกติเคยดูหนังทีดีป่ะไหนขอลองจับหน่อยว่าตอนนี้มันอยู่ชูออกมานอกจอประมาณไหนอยู่ตรงนี้เลยเหรอนี่ครับเขาห่างกันมาขนาดนี้
นี่เลยอะ
อันนี้หลอนหรือเปล่าเอ้ยจออยู่ตรงนี้
จริงพี่เนี่ย
นี่บอกแล้วในกล้องเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนะแต่ว่ามันลอยนูนออกมาเลยนะครับนี่จอตัวใหม่จอตัวใหม่
ออกมาเยอะเลยพี่
นี่เดี๋ยวผมลองหมุนโมเดลให้ดู เป็นไงรู้สึกว่ามันยังไงบ้าง
เฮ้ยหัวมันโผล่มานี่นะพี่
เฮ้ยมันซูมได้เลยนะเคยแบบดูหนังอยู่แล้วเหมือนแบบตัวละครถีบหน้าเราป่ะ
ฮึบ ฮึบ เออใช่เลยพี่
ตอนนี้อยู่ไหนละ
นี่เลยเนี่ย
นี่ยิ่งออกห่างไป อ่ะโอเคคนที่สองลองเล่นละเป็นไง
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับบอกแล้วอันนี้
เฮ้ยเจ๋งว่ะพี่
อ่ะก็ให้ลอง test ไป2คนแล้วเดี๋ยวผมมาอธิบายนิดนึงแล้วกันเปิดคลิปมาไม่ได้ลองเลยคือโน๊ตบุ๊คเครื่องนี้เป็นโน๊ตบุ๊ค Acer Concept D นะครับผมที่เขามีหน้าจอเป็นแบบ 3D 3 มิตินะครับโปรแกรมตัวนี้จะเป็นตัวโปรแกรม Space Lab นะครับที่เขาจำลองโมเดลให้มันสามารถทะลุออกมาหน้าจอได้ปกติเวลาเราไปดูหนังหรือว่าไปตามโรงอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องใส่แว่นพิเศษใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้มันเทพตรงนี้มันมีกล้องครับ detect ลูกตาคนแล้วก็เวลาคนมองซ้ายมองขวาเนี่ยมันจะหันซ้ายหันขวานะครับแล้วก็แต่ละคนเนี่ยไม่เคยเล่นเกมกันเลยไม่เคยรู้เรื่องเทคโนโลยีนะครับผมให้เขาลองเนี่ยลองจับแต่ละคนแบบเฮ้ยเท้ามันลงเท้ามันลอยอะไรออกมาต่างๆได้นะครับคือถ้าวันนี้ผมมานั่งรีวิวแบบบอกสเปคนู้นนี้เนี่ยเชื่อได้ว่าหลายคนไม่อินเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆบ้านผมนะครับลองดูอีกดีกว่าว่ามันรู้สึกแตกต่างไงป่ะเดี๋ยวไปลองกันมาเดี๋ยวเรามาให้เหยื่อรายที่3มาลองเล่นกันดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง งานนี้อยู่อ่ะ
พี่แม่มา
ไม่ให้แพลวก็ได้
ฮะ
ให้แพลวก็ได้ เรามีของเล่นมาให้เล่น
อะไรอ่ะ
มาอ่ะเดี๋ยวให้คนนี้ลองอีกทีตอนแรกผมกะว่าให้พี่ไมค์ลองนะครับให้แฟนเขาลองก็ได้เห็นหน้าจอเป็นไงบ้างตอนนี้ภาพปกติ
ไม่ขยับได้
ขยับได้ฮะอ่ะลองนั่งดูหน่อยอ่ะลองมองไปที่จอตัวนี้แล้วเห็นเป็นยังไงบอกความรู้สึกนิดนึง
เฮ้ยเออ มันเป็นแบบ3D อ่ะ
ลองจับมือปีศาจตัวนี้หน่อยมือเขาอยู่ไหน
อืมอยู่นี่
<laughs> ปกติดูหนังเคยต้องใส่แว่นใช่ไหม
เออใช่
มันต้องใส่แว่นแต่นี้ตาเปล่าเลย
เออ เออจริงด้วยอ่ะ เฮ้ยดีอ่ะ
แล้วลอง
เออแต่ตอนยืนข้างบนไม่เห็นนะ
ใช่ตอนยืนข้างบนไม่เห็นตัวนี้เขาจะใช้ระบบกล้อง detect ลูกตาเราแล้วถ้าเวลาเราขยับหัวอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเคลื่อนตามเห็นนะ
อ๋อ อืม
แล้วลองนึกภาพนะถ้าสมมุติเราดูหนังอยู่ใช่ไหมแล้วปีศาจกระโดดเตะ
เฮ้ย
เท้าอยู่นะ
เนี่ยอยู่นี่
<laughs>
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ อุ้ย Amazing
บอกแล้ววันนี้รีวิวผมนั่งรีวิวธรรมดาไม่ได้ต้องให้คนมาลอง
แล้วไม่มีการบอกก่อนด้วยนะว่าจะมา
<laughs>
โอ้แล้วมันจะปวดตาไหม
ปวดตาไหมอ่ะ
ตอนนี้ยังไม่ปวดอะไม่รู้ว่าถ้าดูนานๆจะปวด
คือต้องบอกงี้ไอตัวระบบตัวเนี้ยเขาจะเหมือนกับเช็คโฟกัสลูกตาให้เราถ้าสมมุติเรายืนอยู่ใช่เราจะเห็นเป็นภาพแบนๆเลยแต่ถ้าเรานั่งปุ๊บแล้วตัวกล้องตัวเนี้ยมันสามารถ
อืมอืม
detect ลูกตาซ้ายลูกตาขวาได้ภาพมันจะค่อนข้างชัดตอนนั่งครั้งแรกเนี่ยภาพจะเบลอ
อืมอืม อืม อืมอืม
พอชัดเสร็จปุ๊บมันก็จะไม่ปวดตาละนั่งเล่นได้สบายเลย
โอ้จริงด้วยอ่ะ
นี่
แต่ต้องนั่งตรงๆเท่านั้น
ใช่ต้องนั่งตรงๆดูได้คนเดียวดูได้ทีละคน
อืม
โอเคขอบคุณครับไปเดี๋ยวรอพี่ไมค์ลงมาค่อยเล่นกันอีกรอบนึงครับมาพี่เขาลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวให้เขาลองอีกคนนึงว่าเขาจะอึ้งยังไงตอนนี้พี่เห็นจอเป็นไงบ้าง
โอ้ยเจ๋ง
สีฟ้า
สีฟ้าแล้วก็มีตัวละครปกติเลยใช่ไหมเดี๋ยวผมทำมาเสกอะไรให้พี่ดูนิดนึงอ่ะลองมองจอตรงๆดูดีๆ3D
นักก็เป็น คืออะไร เออ 3D ว่ะ
อะไร อันนี้ทำอะไรพี่
3D มันมี มันออกมาข้างนอกอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ลอง shake hand กับตัวละครนิดนึง
ถ้ามันไม่ได้อย่างนั้นนะ
ไหนลอง shake hand หน่อยจับมือหน่อย
ต้องมองตรงใช่ไหม มองตรงมันจะได้
เดี๋ยวลองดูนะครับถ้าสมมติตัวละครจะถีบหน้าพี่ขึ้นมา ฮึบเคยดูหนัง 3D ป่ะ
เออ
ปกติต้องใส่แว่นใช่ไหม
ใส่แว่นเออทำไมไม่ใส่แว่นวะเนี่ย
นี่ไม่ต้องใส่แว่นเลยนะ ลองขยับหน้าพี่ลองขยับหน้าด้านซ้ายด้านขวา
มันจะตามมาแต่มันจะช้ามานิดเดียวแหลกนิดเดียว
ใช่
มันขยับตามเรา
ใช่
ของอะไรเนี่ย
อันนี้เป็น Acer Concept D มันเป็นรุ่นพิเศษเลยจอแบบ
เท่าไหร่เนี่ย
3D โอ้โหเครื่องนี้เป็นแสน
ให้เขาเถอะเป็นแสน
นี่มันซูมได้ด้วยนะมันทำให้แบบเหมือนโผล่ออกจอมาไกลขึ้นสึกลอยออกมาปะลอยมา
โอ้ พี่ถึงนี่เลยอ่ะ
ถึงนี่เลยเหรอ
เออ
ประมาณ15เซนนะครับอันนี้ผมบอกแล้วว่าถ้าวันนี้ผมรีวิวปกติอะเพื่อนๆจะไม่เข้าใจ feeling ผมถึงต้องแบบให้มาลองดูว่าเฮ้ยถ้าสมมติคนอื่นลองเนี่ยแล้วมันจะรู้สึกไงปวดตาไหมเล่นอย่างนี้
ถึงนี่เลย ถ้ามองตรงๆแบบไม่ได้ขยับมากก็ไม่ปวด
นี่เลยเป็นเทคโนโลยีใหม่ครับจอ 3D ไม่ต้องใส่แว่นอนาคตผมเชื่อได้ว่าน่าจะมีโน้ตบุ๊กแบบนี้แล้วก็มีเกมให้เล่นเยอะมากขึ้นนะก็อันนี้เป็นตัวโปรแกรมจำลองโมเดล Space Lab Spatial Lab นะครับ
โหถ้ายังดูหนังผีนี่หลอนไปหาเลยเนี่ย
ถ้าสมมุติแบบมันมีอะไรแบบพุ่งออกมา
ดูหนังโป๊ก็จับได้ดิ
ได้อยู่ได้อยู่เอาโมเดลไหน
โมเดลมีโมเดลหนังโป๊ป่ะล่ะ
นี่คือเขาจับเขาเห็นจริงๆนะผมไม่ได้บิ้วเขานะ
หนัง
คือมันเห็นว่ามันลอยออกมาจริงๆเพียงแค่ว่าวันนี้กล้องมันจะถ่ายจับไม่ได้มันต้องให้คนแบบลองเล่น
เดี๋ยวจิ้มกิด
อันนี้คือจิ้มเขามันอยู่
จิ้มกิดตัวกิดมันอะ
กินไหนวะ
อะไรตัวกิดมันอะที่มีดมันอะ
อ๋อเนี่ยนะ
ไม่รู้ไม่เห็นพี่เห็นตรงนี้ตรงนี้
อ๋อมีดอยู่นี่ อ่ะพี่เห็นตรงไหน พี่เห็นตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติคนยืนอยู่ด้านข้างมีดจะอยู่ตรงนี้ครับ
ตรงนี้ พี่เห็นตรงนี้
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา โอเคประมาณนี้
ที่หลอนด้านข้างอยู่ข้าง ขอซื้อต่อ
มีคนจะซื้อแล้วครับ
ซื้อดูหนังโป๊
<laughs> ดูหนังโป๊ที่ดีภาพชัด
เออมันได้จับได้แบบ
นะสัมผัสเลยฮะ โอเคครับพี่ขอบคุณครับครับอ่ะก็นี่นะครับเป็นเทคโนโลยีจากทาง Acer Concept D นะครับเป็นหน้าจอพิเศษเลยแล้วก็โปรแกรมวันนี้ที่ผมลองเนี่ยมันเป็นโปรแกรม Spatial Lab นะครับก็คือเขาจะเป็นการจำลอง 3D โมเดลซึ่งถ้าสมมุติเพื่อนๆได้มาลองเล่นจริงๆเนี่ยคุณจะแบบเหมือนหนัง 3D ที่เราดูในโรงเลยนะคือแบบภาพมันจะพุ่งออกมาได้เราสามารถแบบเหมือนจับต้องได้มันพุ่งออกมาได้อะไรประมาณนั้นนะครับก็ตัวนี้เดี๋ยวผมเชื่อได้ว่าน่าจะมีวางขายเร็วๆนี้แล้วก็เทคโนโลยีตัวนี้ผมเชื่อได้ว่าอีกไม่น่าเกิน 5 ปีอ่ะน่าจะมีบนโน้ตบุ๊กทั่วๆไปแล้วก็เวลาเพื่อนๆเล่นเกมอ่ะน่าจะได้ feeling ที่ดีมากกว่าเดิมซึ่งถ้าเอามาไว้ดูหนังนะโอ้โหเวลาแบบศัตรูมันพุ่งออกมาหรือว่าผีโผล่ออกมานะผมเชื่อได้ว่าสะดุ้งมากกว่าเดิมแน่นอนครับก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวถ้ารอบหน้าผมมีของเล่นอะไรน่าสนใจมาเดี๋ยวผมมารีวิวให้ได้รับชมอีกครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับแล้วครับสวัสดีครับ